แพรวพราวเปิดลุคใหม่เต้นใส่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แซ่บเกินใครจะอดใจไหว จากดราม่าความสัมพันธ์ของคู่สามีภรรยาหมอลำแพรวพราวแสงทองและบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หลังมีปัญหาเรื่องมือที่สามตามที่ได้นำเสนอข่าวไปนั้นทั้งนี้ในโลกออนไลน์ต่างสงสัยว่ามือที่สามนั้นเป็นใครในวงก่อนที่จะโยงไปถึงหนุ่มมือ mix ของวงแสงทองฟินแลนด์ต่อมาวุฒิมือ mix ของวงแสงทองฟินแลนด์ได้ออกมาโพสต์ เฟซบุ๊ก ระบุว่าผมขอให้กลับมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิมนะครับขอบคุณระยะเวลาสี่เดือนกว่าๆรวมๆหนึ่งร้อยงานบวกรับเชิญมินิเต็มวงขอบคุณบอสทั้งสองท่านที่เมตตาให้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของวงขอบคุณการ support ดูแลเป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็นค่าแรงการเดินทางที่พักอาหารการกินแม้กระทั่งความรู้สึกดีๆและการให้กำลังใจกับลูกน้องทุกคนผมเต็มที่กับการทำงานที่สุดแล้วการกระทำใดๆที่ล่วงเกินหรือไม่เหมาะสมกราบขอโทษบอสทั้งสองท่านและเพื่อนร่วมงานทุกๆคนนะครับสุดท้ายนี้ผมไม่ได้มีเจตนาที่จะทำลายครอบครัวใครผมรู้สถานะตัวเองอยู่แล้วว่าเป็นแค่ลูกจ้างล่าสุดก็ได้มีการเผยคลิปที่แพรวพราวแสงทองเปลี่ยนลุคใหม่มาในลุคสวยแซ่บขยี้ใจสุดๆโดยได้เข้าไปหาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พร้อมกับเต้นท่าแซ่บๆซึ่งโซเชียลได้เผยว่าเป็นคลิปล่าสุดก่อนที่ทั้งคู่จะออกมาลดความสัมพันธ์